อันนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบปลูกนะครับ วันนี้เราก็มีมาแนะนำชั้น นะชั้นวางนะครับ ชั้นวางดอกไม้ชั้นวางผักอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวางไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยดูนะฮะเดี๋ยวเราช่างเราก็จะมาใส่ให้ดูนะครับเนี่ย เราเนี่ยฮะเราจำหน่ายพร้อมถาดเลยนะครับ ท่านไม่ต้องมานั่งปลูกไม่ต้องมานั่งทำทั้งนั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะสวยงามครับไว้โชว์ได้ครับ นี่ครับ ก็เวลาเราวางนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นะฮะโอเคนะฮะก็ นี่ครับจะสวยงามเลยนะครับใครลอกเลียนแบบได้ครับ แต่ อย่าลอกเลียนแบบไปขายกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขายไม่ออกนะฮะก็ ลอกเลียนแบบทำใช้เองได้นะเห็นไหมฮะสวยงามไหมฮะ โอเคนะฮะสั่งได้ครับสั่งได้เด็กไปยืนหน่อยลูกเด็กไปยืนเทียบหน่อยนี่เด็กสูงประมาณ1.20 เมตรนะครับก็ชั้นนี้ก็สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งได้โอเคขอบคุณลูกนะครับนี่เห็นไหม สั่งได้ครับสั่งได้โอเคครับโอเคครับเรียบร้อยครับนี่ฮะสวยงามครับ โอ้สวยงามมาก